ครับ ก็คลิปก่อนหน้านี้เนาะ พาทุกคนไปดูบรรยากาศหลังบ้านใช่ไหม เอ้ย มือกล้องเราแลดูเป็นมืออาชีพมาก เป็นโปรเฟชชั่นแนลมากนะครับ เดินถอยหลัง ระวังสะดุดขาเจ้าของล้มเด้อ
บ่
ก็คลิปก่อนหน้านี้พาไปดูบรรยากาศหลังบ้านนะ ทีนี้ก็พามาดูบรรยากาศหน้าบ้านนะครับ ทำไมถึงชอบพาดูบรรยากาศ เฮ้ย มันสวยมากเลยอะ อยากถ่ายรูปตรงนี้มากเลยนะครับ ที่ชอบพาดูบรรยากาศก็เพราะว่าบ้านเราเป็นชนบท พอบ้านเราเป็นชนบทเสร็จปุ๊บ บรรยากาศมันจะดีมาก มันจะดีมาก อย่างตอนนี้ที่ทุกคนสัมผัสได้คือเสียงลมใช่ไหมครับ บรรยากาศมันจะดีมาก สดชื่นนะครับ มองไปก็ช่วงนี้มันเป็นหน้าฝนอะเนาะ ช่วงที่ฝนตกทุกอย่างมันก็จะสีเขียวอะนะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ช่วงที่มันเป็นหน้าร้อน ทุกอย่างก็จะกลายเป็นสีแดงสีน้ำตาลหมดเลยนะครับ บรรยากาศดีจริงๆ อยากให้ทุกคนมาดูนะครับ ตอนนี้คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ คอนกรีตนะครับ คอนกรีตหน้าบ้านนะครับ เป็นคอนกรีตหน้าบ้าน ก็เดินเล่นเนาะ เราก็ไม่ได้มีอะไรทำในชีวิตเรามากมายนะครับ อยากให้ทุกคนดูตรงนี้จังเลยนะ น้องแพนให้เห็นโรงเรียน สามารถมองเห็นโรงเรียนไหม
ซูมบ่
ซูมได้ครับ เห็นโรงเรียนไหม
เห็น
เห็นยัง
เห็นละ
นะครับ ก็โอเค ซูมกลับมา ก็ที่ทุกคนเห็นนั่นคือโรงเรียนเรา โรงเรียนเป็นโรงเรียนมัธยม แต่ว่าตัวเองอ่ะเคยมีโอกาสเรียน ป.5 ที่นั่น ป.5 ป.6 ม.1 ม.2 ม.3 ม.4 ม.5 ม.6 เรียนที่นั่นหมดเลยนะครับ เรียน 8 ปีอยู่ที่นั่น ก็ใกล้บ้าน เมื่อก่อนเวลาจะเล่น Wi-Fi โรงเรียนรู้ไหม เล่นอยู่ที่ไหน นี่ยืนเล่นอยู่ตรงสามแยกตรงนี้ครับ ยืนอยู่ตรงนี้เล่น Wi-Fi โรงเรียนได้ เมื่อก่อนอ่ะ เวลาใครจะเล่น Wi-Fi โรงเรียนอ่ะ มันจะต้องมีรหัส เมื่อก่อนมันไม่มีรหัสไง คือรหัส Wi-Fi โรงเรียนอ่ะชื่อ SKP ก็คือสามัคคีพิทยาคมใช่ไหม เล่นได้เลย แต่ทีนี้มันจะมีอะไรนะ เน็ตอะไรสักอย่าง แล้วเวลาใครจะเล่นเน็ตจะต้องไปขอรหัสจากฝ่ายวิชาการ แล้วนักเรียนทุกคนก็จะมีรหัสเป็นของตัวเองใช่ไหม แล้วพี่ต้าก็จะยืนตรงนี้ครับ แล้วก็ Wi-Fi ก็คือเล่นของโรงเรียน ก็คือเล่นได้ปกติเลย ถ้าอยากเล่นก็คือเดินมาหน้าบ้าน บางทีลมมันพัดแรงก็คือ Wi-Fi ก็เข้าไปถึงในบ้านเราเหมือนกัน สบายไหม เท่ไหม เมื่อก่อนนะ ตอนนี้ไม่รู้เล่นได้ไหม ก็เวลาจะเดินไปโรงเรียนเนาะ บางทีก็เดินไปในป่านะครับ ก็ได้ หรือบางทีก็จะเดินไปอีกทางนึง ไปโรงเรียนได้หลายทางนะครับ เฮ้ย คัดจมูก จะบอกว่าบรรยากาศ อยากพามาดูบรรยากาศเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ บรรยากาศดีๆ นะครับ โอเค พอละ